ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็คือสินค้า เอ บี สามศูนย์เจ็ด เอ แอล นะครับ Alarm ตั้ง Alarm ได้ ก็คือเป็นสินค้ารุ่นปกติ เอ บี สามศูนย์เจ็ด นะครับ เอามาปรับเฟิร์มแวร์เพิ่มเพื่อให้ตั้งเวลาได้ โดยใช้ตัวรีเลย์ซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาตัดต่อไฟ สองร้อยยี่สิบ ซึ่งเราก็จะทำให้ออกมาเป็นปลั๊กแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือปลั๊กไฟเข้าธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นไฟออก สองร้อยยี่สิบ เมื่อรีเลย์ทำงาน ซึ่งก็จะมาใช้กับตัวเล่นเสียงนะครับ เอ บี เอ็ม พี สาม เอ เนี่ย ซึ่งก็เป็นสินค้าปกติของเราอยู่แล้วนะครับ ปรับ volume ได้ เรามีลำโพง horn นะครับ แล้วก็สามารถกดเลือกเสียงได้นะ อันนี้ก็จะเปิดปิดเป็นเสียงมาตรฐานนะครับ เสียง เสียงใดๆที่เราตั้งไว้นะ ถ้าไม่ใช้เสียงตัวนี้ก็ไปใช้พวกไซเรนอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะให้ดูเรื่องของการตั้งค่านะครับ ปกติเนี่ยก็จะดูจากคู่มือของ เอ บี สามศูนย์เจ็ด ได้นะฮะ มันจะทำนองเดียวกัน พอเราเปิดเครื่องปุ๊บมันก็จะขึ้น เอ แอล นิดนึงเพื่อให้รู้ว่าเป็นรุ่นสั่งทำนะครับ ปุ่มข้างๆนี้ก็จะมีสองปุ่ม ข้างบนเป็นเซต ข้างล่างเป็น adjust นะครับ ถ้าเรากดเซตก็จะให้ตั้งค่าต่างๆ อันนี้ตั้งความสว่าง รุ่นหลังๆจะไม่มีตั้งความสว่างแล้วนะฮะ มันบอร์ด display เปลี่ยนไป How beep นะครับ ก็คือ beep ทุกๆหนึ่งชั่วโมงจะตั้งไหม พวกนี้ดูในคู่มือได้นะครับ Show Display แสดงเวลา สี่ วินาที วันเดือน หนึ่ง วินาที เปลี่ยนแปลงได้นะครับ แล้วก็วันที่ เดือน ปี นะครับ แล้วก็เวลา เดี๋ยวผมจะลองตั้งเป็น สิบห้า สามสิบ ก็แล้วกัน จะได้จำง่ายๆนะครับ พอเรา อ๋อ เลยนะครับ สามสิบ พอเรากดตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะบีบทีหนึ่งแล้วก็เข้าสู่ปกติ ปุ่มล่างเนี่ยเรากดดูวินาทีได้นะครับ กดค้างไว้นะ วินาทีจะเริ่มที่ศูนย์เสมอนะ เมื่อมีการตั้งเวลา พอปล่อยก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ไอ้ค่า alarm จะตั้งยังไง ค่า alarm จะต้องตั้งตอนเปิดเครื่องนะครับ ให้เราปิดก่อนนะ แล้วก็กดปุ่มเซตเนี่ยค้างไว้นะครับ แล้วก็ค่อยเปิดเครื่องนะ รอจนมันโชว์ตรงนี้เสร็จนะครับ ยังกดค้างอยู่แล้วก็ค่อยปล่อยมือ พอปล่อยมือปุ๊บมันจะบอก alarm ศูนย์หนึ่ง มันตั้งได้สิบค่านะครับ เก้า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  เนี่ยก็คือไม่ ไม่ใช้งานนะครับ อันไหนที่เราจะตั้งเนี่ยเราก็ตั้งค่าได้เลยนะ ก็คือกด adjust นะครับ เมื่อกี้เราตั้งสิบ เวลา สิบห้า สามสิบ นะครับ ตอนนี้ผมจะลองเป็น สิบห้า แล้วก็ สาม สอง ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ Delay เนี่ยเราก็ตั้งได้นะ สมมุติผมตั้งเป็น สามสิบ วินาที ไฟล์เพลงที่ผมตั้งไว้มันประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่านะครับ คือถ้ามันเกินเนี่ย สมมุติเราตั้งเป็น เก้าสิบ วินาทีมันก็จะเล่นวนไปเรื่อยๆได้นะ ค่า delay ก็คือหมายถึงว่า รีเลย์เปิดนานเท่าไหร่ อันนี้ผมตั้งเป็น สาม ห้า วินาทีให้ดูนะครับ อ่าแล้วก็มันก็ให้ตั้ง Alarm ศูนย์สองนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ข้ามไป Alarm ศูนย์สาม อันนี้จำเป็นต้องกดจนสุดนะครับ มันถึงจะ save ค่าไว้ Alarm ศูนย์สี่ Delay Alarm ศูนย์ห้า เวลาแล้วก็ Delay ตั้งตั้งตรงไหนก็ได้นะครับ ก็คืออันไหนที่มีค่าเวลามันก็จะเอามาประมวลผล อันไหนที่เป็น เก้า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  มันก็ไม่สนใจนะครับ โอเค Alarm ศูนย์เก้า อันนี้ก็เผื่อไว้นะครับ จริงๆลูกค้าใช้ไม่ถึง สิบ นะครับ Alarm สิบ โอเค พอเสร็จปุ๊บมันก็ปี๊บแล้วก็กลับมาปกติ นะฮะ อ่าอันนี้เลยเวลาไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมตั้งเวลาย้อนกลับนิดนึงก็แล้วกันนะครับ สมมติเราตั้งเป็น อ่าสามสองพอดี อ่าพอตั้งปุ๊บมันก็ทำงานเลย นะครับ ดูเป็นแนว ตอนนี้รีเลย์ก็ทำงานนะครับ แล้วก็มีไฟ เดี๋ยวรีวอลลุ่มหน่อย เมื่อกี้เราตั้ง สามสิบ วินาทีใช่ไหมครับ กดดูนิดนึงก็ได้ ยี่สิบห้า ครับ สามสิบ วินาทีนะฮะ มันก็หยุดไปก็เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือใช้เพื่อการ Alarm ได้ตามต้องการครับ